ผลสอบออกแล้วนะครับ ลูกของคุณไม่ถูกสักข้อ
แต่หนูทำได้ทุกข้อเลยนะคะแม่
เอ๊ะยังจะมาเถียงอีก จะบอกว่ารองผออย่างฉันตรวจผิดงั้นเหรอ
ฉันขอดูหน่อยได้ไหมคะ ว่าลูกฉันผิดตรงไหน
ไม่ได้ ข้อสอบนะไม่ใช่ใบประกาศ อยู่ๆจะมาขอดูได้ยังไง
คุณ ลูกคุณทำผิดทุกข้อแบบนี้ แปลว่าไม่มีความรู้เลยสักนิดเลยสิคะ <laughs> ฉันว่านะ รีบพาลูกไปหาโรงเรียนใหม่ดีกว่าค่ะ
การสอบยังไม่จบ ยังเหลือข้อปฏิบัติอีก ดูสิ ว่าจะตรงกันยังไง
เธอพูดแบบนี้ คือไม่เห็นหัวรองผออย่างฉันเลยนะ ถ้าไม่ใช่คุณแพมล่ะก็ ฉันไม่ให้เธอยืนอยู่โรงเรียนนี้หรอก
ลองคะฉันว่าใจเย็นๆก่อนดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ ดื่มน้ำหวานให้ชื่นใจสักนิดนะคะ
น้ำหวานฉันไม่กิน ขอเป็นน้ำเปล่าดีกว่า
นี่ค่ะ ถือว่าเป็นการขอโทษ ที่เมื่อกี้ฉันทำให้คุณโมโหนะคะ
อะไรวะ ไม่เปรี้ยวแบบนี้ เคยใส่มะนาวลงไปเหรอฮะ ตั้งใจแกล้งฉันใช่ไหม
มะนาวอะไรคะ ฉันไม่รู้เรื่องนะคะ น้ำขวดนี้ เขาเป็นคนซื้อมาค่ะ หรือว่า ตั้งใจจะแกล้งฉันเหรอคะ
ไม่ใช่นะคะ ฉันก็ไม่รู้เรื่องอ่ะ ฉันให้ลูกเธอไปแล้วนี่ พวกเธอนั่นแหละใส่อะไรลงไปเองหรือเปล่า
ฝากไว้ก่อนนะ
ลองคะ ไปลูกไปลูก ลองคะให้ฉันไปซื้อน้ำเปล่าให้ไหมคะ รองคะ ฉันเอาของมาฝากค่ะ ของเล็กๆน้อยๆ
โห นาฬิกาแพงซะด้วย ขอบคุณมากนะ ผมไปช่วยลูกคุณได้เต็มที่เลย
รองผอคะ ทำไมลูกฉันถึงไม่มีสิทธิ์สอบต่อล่ะคะ
โถ่เอ้ย ลูกของเธออะไอคิวมันต่ำ ต่อให้เรียนที่นี่นะ ยังไงลูกของเธอก็เรียนตามเพื่อนไม่ทันหรอก ฉันว่า ไม่จำเป็นต้องทดสอบอะไรอีกแล้วนะ
แต่คุณไม่มีสิทธิ์มาตัดสินตามความอำเภอใจแบบนี้ บททดสอบก็ต้องทำให้เสร็จถึงจะตัดสินใจได้
งั้นฉันจะพูดให้เธอฟังอีกรอบหนึ่ง ฉัน คือรองผอ.ที่โรงเรียนนี้ ฉันจะตัดสินใจทำอะไรก็ได้ ทำไม ไม่โอเค ไม่พอใจ อ้าวงั้นก็เชิญออกไปเลยครับ เชิญ ไปสิ รออะไร
คุณโอ๊ต ขอโทษผู้ปกครองเดี๋ยวนี้
ผอ คือ มันเสียมารยาทกับผมก่อนนะครับ ไม่เคารพผมไม่ให้เกียรติผมเลย ผมจะขอโทษมันทำไม
คุณต้องขอโทษเพราะว่าคุณทำผิด แล้วฉันก็ได้ไปตรวจข้อสอบของเด็กๆมาแล้วด้วย
แม่เมื่อกี้หนูทำได้จริงๆนะคะ
ไม่เป็นไรนะลูก แม่รู้ว่าลูกแม่เก่งที่สุดแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวแม่พาไปเลี้ยงไอติมนะคะ
ค่ะ
น้องเข้าฟางสอบได้หนึ่งร้อยคะแนนเต็ม แต่คุณกลับบอกว่าได้ศูนย์ โรงเรียนของเราคัดเลือกนักเรียนดีเด่นเรียนเก่ง ไม่ใช่คัดเลือกจากกระเป๋าเงินของผู้ปกครอง
พอครับ ตอนผมตรวจข้อสอบน่าอย่าตาลายนะครับ แล้วเรื่องยัดเงินอะไร ผมไม่เคยเอาเลยนะครับ ไม่รู้เรื่อง
แล้วเนี่ยอะไร คุณไม่ต้องมาแก้ตัวอะไรทั้งนั้น เพราะเหตุการณ์วันนี้มันทำให้ฉันได้เห็นท่าแท้ของคุณหมดแล้ว แล้วที่ผ่านมาเด็กนักเรียนในโรงเรียนมีแต่ปัญหา ก็เพราะเกณฑ์การคัดเลือกเป็นแบบนี้นี่เอง แต่ฉันจะไม่จับคุณเข้าตารางหรอกนะ แต่ชื่อเสียงของคุณ จะไม่สามารถยืนอยู่บนอาชีพนี้ต่อได้ คุณรีบไปเก็บข้าวของแล้วก็ไสหัวออกไปจากโรงเรียนนี้ซะ หรือคุณจะให้ฉันแจ้งความ
โถ่เว้ย
ผอ.ต้องขอโทษผู้ปกครองด้วยนะคะ ที่ทำให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในโรงเรียนได้
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่รับลูกฉันเรียนโรงเรียนที่นี่
น้องเก่งแบบนั้นต้องขอบคุณผู้ปกครองมากกว่าค่ะที่เลือกให้น้องมาเรียนโรงเรียนของเรา โรงเรียนมหาฟิล์มยินดีต้อนรับนะคะ